เต็มเครื่องเต็มคำหวานฉ่ำและยำใจครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาสองแล้วก็จางไปหนึ่งครับบวกลบกันแล้วนะครับก็ยังได้บวกกันอยู่เหมือนเดิมนะครับพี่ในที่ตามหน้าช่องไปเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับหน้าช่องยังมาขนาดนี้ครับในครอบครัวโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับที่วางไว้ให้นะครับแล้วก็รวมถึงชุดอัลบั้มสามด้วยนะครับต้องบอกว่ามาครบเต็มระบบ full option กันไปเลยนะครับพี่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับก็ตัวนี้นะครับในครอบครัวของเรานะครับก็แตกกันมาสี่วันติดๆแล้วนะครับนี่นะครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่นะทัฟบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านแมนซิตี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้แค่หนึ่งเกมครับแพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งครับก็ฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับและล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกแพ้กันทางด้านลิเวอร์พูลมาถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างด้านแมนซิตี้ครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้ไปถึงสามเกมครับแล้วก็เสมอสองเกมครับและล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปเสมอทางด้านเอเวอร์ตันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องฟอร์มนะครับผมมองว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับดูดีกว่าครับแล้ววันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับแรงจูงใจมากกว่าและที่สำคัญครับเกมในบ้านครับพวกเขาเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ครับต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ดีครับแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องเกรดบอลและคุณภาพนักเตะครับผมยังมองว่าแมนซิตี้ครับวันนี้ดูเหนือกว่าทางด้านเลสเตอร์ซิตี้แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับและกำแพงวันนี้ครับเปิดมาค่อนข้างแรงเกินไปนะครับเปิดมาที่หนึ่งช่วงตัวครึ่งไหลไปที่หนึ่งลูกครึ่งกับสองนะครับแล้วก็เปิดมาไหลไปสองช่วงตัวเลยมองว่ากระแสแบบนี้มันแรงเกินไปนะครับแล้วก็เป็นเกมเยือนของแมนซิตี้ด้วยนะครับถ้าเลสเตอร์วันนี้แพ้ครับผมคิดว่าไม่น่าเกินสองเม็ดแน่นอนครับวันนี้นะครับให้ยืนบอลรองเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับก็ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านเอเวอร์ตันครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเอเวอร์ตันครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเกมครับแพ้ไปหนึ่งเสมอไปสามครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านเสมอกันได้แมนซิตี้มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับต้องบอกก่อนเลยว่าผลงานช่วงนี้ครับพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับห้าเกมล่าสุดนะครับแพ้แค่เกมเดียวครับแล้วก็ชนะมาถึงสี่เกมเลยนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านชนะด้านไก่เดือยทองสเปอร์มาถึงหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่ทีมเยือนอย่างด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องฟอร์มนะครับผมมองว่าฟอเรสต์ครับวันนี้ดูเหนือกว่าครับแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุมนักเตะครับก็วันนี้ครับสูสีกันมากครับเพราะว่าวันนี้ครับเอเวอร์ตันครับจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับและที่สำคัญครับเอเวอร์ตันครับเกมในบ้านพวกเขาเนี่ยเสียประตูยากมากครับแต่ว่าวันนี้ครับกำแพงครับเปิดไม่ได้เอเวอร์ตันครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปานะครับก็มองจาก head to head แล้วครับทั้งสองทีมนี้ครับเจอกันทีไรครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอส่วนมากครับเจอกันมาล่าสุดครับก็จบเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งกินกันไม่ลงเลยนะครับกับกำแพงที่เปิดมาวันนี้ปอปาครับคิดว่าวันนี้ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับน่าจะบุกมาแบ่งแต้มได้ครับดีไม่ดีนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับบุกมาเก็บสามแต้มก็เป็นได้ครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านลิเวอร์พูลครับเวสต์แฮมครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้สองเกมครับแพ้ไปหนึ่งเสมอไปสองครับก็จะออกไปทางด้านเสมอได้ส่วนมากครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปทางด้านเซาแธมป์ตันมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับผลงานห้าเกมล่าสุดต้องบอกว่าพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านชนะด้านเลสเตอร์ซิตี้มาถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างด้านลิเวอร์พูลได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามองจาก head to head แล้วครับคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันเลยนะครับเจอมาห้าเกมล่าสุดนะครับเป็นฝ่ายที่ลิเวอร์พูลครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็เป็นฝ่ายด้านลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านชนะไปได้นะครับถึงห้าประตูต่อหนึ่งเลยแล้วก็แพ้คนนี้ครับเปิดแพ้ด้านลิเวอร์พูลครับเป็นต่อแค่หนึ่งช่วงตัวนะครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ head to head ที่เจอกันมาแบบนี้ครับผมเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลวันนี้ครับมีให้แน่หนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยสรุปสามตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็ลิเวอร์พูลครับจัดให้สามคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่นักทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนขอฝากมาหน่อยนิดนึงครับสำหรับพี่ท่านใดนะครับที่อยากได้ทางมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็เข้ามาดูไลฟ์สดกันได้นะครับสองรอบนะครับห้าโมงเย็นกับสามทุ่มนะครับก็ลองเข้ามาดูเลยไลฟ์สดทุกวันนะครับห้าโมงเย็นกับสามทุ่มนะครับก็ลองเข้ามาดูชมกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลหนึ่งความสุขสวัสดีครับ